อ้าวคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันบ้างไปขอพรอย่างเดียวไม่พอไปขอหลวงพ่อ
ค่ะ
อา
ให้ช่วยตามหาสิ่งที่รักหายไปเขาบอกว่าเต่าหายเลยต้องไปบนหลวงพ่อครับ
อ๋อ
นี่
เฮ้ย
โอ้โฮ
เต่าตัวนี้นี่แหละครับ
ว่ามันสวยนะคะ
อ้าวบอกสายพันธุ์มันก่อนมันคือเต่ายักษ์ซูคาต้า
ซูคาต้ามันตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่อยู่นะ
เออ
เออ
ส่วนชื่อของมันมีชื่อด้วยเจ้าเต่าตัวเนี้ย
อา
ค่ะ
ชื่อว่าเจ้าฉีเคอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชื่อเนี่ยมันคุ้นๆนะ
นะถ้าใครรู้จักกันดีในยุค 90 แล้วก็เป็นผู้กำกับหนังชื่อดังของทางฮ่องกงเขา
ค่ะ อ๋อ โปเยโปโลเย
เออ
นั่นไง
ชีเค
นั่นแหละฉีเคอะเอาแต่อย่างนี้ฉีเคอะที่เราพูดถึงนะเป็นเต่านะนี่ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเป็นสัตว์รักสัตว์เลี้ยงที่แสนรักของครอบครัวครอบครัวหนึ่งในอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีเรื่องของเรื่องเมื่อ3วันก่อนฉีเคอะ
ค่ะ
ถูกน้ำพัดหายไปในช่วงกลางดึกไอ้คืนนั้นฝนมันตกหนักไอ้น้องใบตอง
เฮ้ย คือ ซูคาต้ามันเป็นเต่าบกนะ
แต่มันโดนน้ำซัดหายไปโอ้โหเจ้าของก็คือคุณวุฒิชัยศรีวรรณา
อ๋อ อุ้ยแต่ คุณ
ตกใจมากแล้วใจคอไม่ค่อยดี
เดี๋ยวนะฉีเคอะเนี่ยตัวไม่ได้เล็กนะ
ใช่
เนาะ
น้ำหนักเท่าไหร่นะ
50 กิโลกรัม
โอ้โฮคนคนหนึ่ง
แต่โดนน้ำพัดไปเลยเหรอ
แสดงว่าต้องเป็นโอ้โห
ใช่ป่ะ
น้ำไหลหลาก
ใช่อย่างนี้หาไม่เจอทำยังไงก็ไม่เจอตัวเธอก็เลยไปขอบนต่อหลวงพ่อเคลือบเกจิชื่อดังแห่งวัดหนองกระดีนอกขอละขอให้กลับมาทีฉีเคอะกลับมา
เออ อุ้ย
please come back อ่ะกระทั่งเมื่อนายวุฒิชัยตัดสินใจออกไปตามหาเจ้าฉีเคอะอีกครั้งเจอครับ
อุ๊ย
เจอฉีเคอะมันนอนนิ่งอยู่ที่ร่องน้ำห่างจากบ้านไปสัก1 กิโลเมตร โอ้ก็ไกลอยู่นิดนึงนะ
เฮ้ย
โอ้
กับเต่าที่แบบตัวใหญ่ๆคืบคลานคืบคลานไปแบบนี้
โห ค่ะ
ก็เลยรีบพากลับบ้านกลับมาได้อย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปแก้บนก็เตรียมเครื่องเซ่นไหว้ไปแก้บนกับหลวงพ่อเคลือบตามที่บนบานศาลกล่าวมันเอาไว
อืม อ๋
อื้อฮื
้
อเออก็โชคดีไปบางทีเนี่ยคนที่สัตว์เลี้ยงหายหรืออะไรเนี่ยเขาก็ต้องการที่พึ่งทาง
อ
ถูก
ใจ
ค่ะ
ต้อง
ก็เลยไปบนบานศาลกล่าวสมหวังก็ไปแก้บนกันแบบนี้